สวัสดีครับ ผมพันสวัสดิ์ไพฑูรย์พงศ์ เวลาพูดถึงการแต่งรถพวกคุณนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกกันครับ เรื่องของความสวยงาม การเสริมสมรรถนะการขับขี่ หรือแค่ต้องการแตกต่างจากคนอื่น ในบรรดาของแต่งรถนั้นมีอยู่มากมายหลายแบรนด์ด้วยกัน แต่ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของ BMW แล้ว คุณไม่ต้องมองไปไกลเกินกว่า BMW M Performance Parts ทำไมถึงต้องเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง BMW M Performance นะครับ พูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือคนที่สร้างชุดแต่งเหล่านี้มานั้นอยู่ทีมเดียวกับผู้ที่สร้างรถยนต์ BMW ของคุณ ดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆ จึงต้องผ่านมาตรฐานการทดสอบด้านความปลอดภัย และความคงทน แบบเดียวกับที่รถยนต์ BMW ของท่านนั้นต้องผ่านมา เรื่องความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ จึงไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บางท่านอาจจะคิดว่าอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนั้น เริ่มต้นชีวิตของมันบนโต๊ะออกแบบนะครับกับดีไซเนอร์แล้วไปจบที่การผลิต แต่ในความเป็นจริงนั้นมีหลายอย่างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ อย่างอุปกรณ์ตกแต่ง M Performance นั้น นอกจากจะต้องออกแบบให้เข้ากับรถ BMW ที่มีขายอยู่แล้วนะครับ ยังต้องผ่านการทดสอบเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ต้องดีไซน์โดยคำนึงถึงการใช้งานจริง เรื่องของอากาศพลศาสตร์และอีกหลายหลายเรื่อง อุปกรณ์ชิ้นที่มีไว้เพื่อความสวยงาม ก็ต้องถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ช่วยขับเสริมเส้นสายของตัวรถให้ดูดียิ่งขึ้น ส่วนอุปกรณ์ที่มีผลเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานนั้น ก็ต้องสามารถไว้ใจได้และส่งเสริมให้สมรรถนะของรถดีขึ้นด้วย ตัวอย่างเช่นชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์นะครับของ BMW Performance Parts นั้นนะครับไม่ใช่ฟิล์มหรือสติกเกอร์ แต่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ต้องทำโดยช่างฝีมือซึ่งมีความเชี่ยวชาญกับการทำงานเกี่ยวกับคาร์บอนไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการวาง layer คาร์บอนไฟเบอร์นะครับหรือการเคลือบด้วยเรซินทั้งหมดนี้จะทำให้ได้คุณภาพของชิ้นงานที่สะท้อนเงาสวย และสะท้อนรสนิยมของเจ้าของด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชิ้นส่วนที่มีบทบาทในการจัดการกระแสลมรอบรถ เช่น ลิ้นหน้า diffuser หรือสปอยเลอร์หลังนั้น จะต้องผ่านการทดสอบด้วยอุโมงค์ลมของทาง BMW ซึ่งจะสามารถสร้างกระแสลมได้เป็นความแรงสูงถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการออกแบบชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับท่านผู้ชม ทางวิศวกรจะพยายามเน้นแรงกดหรือ downforce ให้ลงไปที่ข้างหน้าและหลังในอัตราส่วนที่เท่าๆกัน เหตุผลคืออะไรทราบไหมครับ เพราะว่า balance ของรถ BMW เนี่ยด้านหน้าและด้านหลังเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ การทำงานของระบบ Aerodynamic ซึ่งสร้าง downforce ก็ต้องให้แรงกดที่เท่าเทียมกันเพื่อไม่ให้เสียสมดุลของรถนั่นเองครับสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยนิยมเปลี่ยนก่อนเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ ก็คือล้ออลลอย ซึ่งล้ออลลอยของ M Performance นั้นจะผลิตด้วยกรรมวิธี Forge จะเป็นการอัดโมเลกุลของอลลอยเข้าด้วยกันอย่างแน่นทำให้มีความคงทนและมีน้ำหนักเบา ความเบาที่ว่านี้นะครับทำให้ล้อ M Performance มีขนาด ยี่สิบ นิ้วเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักเบาได้เท่ากับล้อมาตรฐานโรงงานขนาด สิบแปด นิ้วเลยก็ว่าได้ น้ำหนักที่เบานี้มีผลอย่างไรเนี่ยหรอครับผมอธิบายในทางกลับกันดีกว่า หลายคนเชื่อว่ายิ่งล้อวงโตยางแก้มเตี้ยเนี่ยนอกจากดูเท่แล้วยังให้สมรรถนะที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับก็คือน้ำหนักของล้อ ยิ่งล้อวงหนึ่งมีน้ำหนักมากเท่าไหร่เนี่ย จะไปส่งผลต่อการตอบสนองของพวงมาลัย ความแม่นยำในการบังคับเลี้ยวมากขึ้น เพราะน้ำหนักของล้อนั้นมีผลในขณะที่มันหมุน การใช้กรรมวิธี forge ในการผลิตนั้น ก็เพื่อลบปัญหาตรงนี้ออก คุณจะสามารถได้ทั้งรูปทรงของล้อที่สวยงาม สมรรถนะการขับขี่และการบังคับควบคุมที่แม่นยำนั่นเอง นอกจากนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ารถของ BMW นั้นมีสมรรถนะอัตราเร่งที่ประทับใจเจ้าของมากขนาดไหน แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือระบบเบรก ซึ่ง M Performance นั้นมีชุดเบรกให้เลือกหลายแบบ เหมาะกับการใช้งานในแต่ละระดับของเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบบนถนนแต่เร็วกว่าปกตินิดหน่อย หรือการใช้งานแบบสนามแข่ง ทั้งหมดนี้ M Performance จะมีชุดเบรกแบบเฉพาะให้เลือกเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละแบบของเจ้าของรถครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเห็นคำว่า M Performance เนี่ยคุณจะต้องนึกว่าอุปกรณ์ตกแต่งเหล่านี้ มีไว้สำหรับ BMW ที่เป็นรถคูเป้หรือรถสปอร์ตใช่ไหมครับ อันที่จริงไม่เลยครับ BMW มีอุปกรณ์ตกแต่ง M Performance สำหรับ BMW ที่จำหน่ายอยู่ณปัจจุบันทุกรุ่น วันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับ คันแรก BMW สามสองศูนย์ ดี M Sport มาพร้อมชุดแต่งคาร์บอนรอบคันตั้งแต่ลิ้นหน้าจนถึงสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็ยังมีล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว สไตล์ เจ็ดเก้าสี่ เอ็ม นะครับทำเป็นสี Ferric Grey นอกจากนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยยังมีการอัปเกรดเบรกนะครับเป็นแบบ สี่ pot ซึ่งขยายขนาดของคาลิเปอร์และเปลี่ยนขนาดของผ้าเบรกให้โตขึ้น สามารถรองรับการใช้งานที่ความเร็วสูงขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ตัวรถทั้งคันดูดุในแบบที่กำลังดี เป็นแบบที่น่ามอง ดูสวยงามไม่ว่าจะเป็นตอนวิ่งอยู่ในสนาม หรือเป็นการจอด meeting กับเพื่อนๆชาว BMW ด้วยกันสำหรับรถอีกคันที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ คือ BMW เอ็กซ์ ห้า xDrive สามสิบ ดี M Sport โดยธรรมชาติของรถทรง เอส แอล วี ของ BMW ซึ่งต้องการความบึกบึนนั้น ชุดแต่ง M Performance จึงต้องมีการปรับให้เข้ากัน อย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยครับ คุณจะเห็นได้ว่ามีล้ออลลอยสไตล์ เจ็ดสี่เก้า เอ็ม สีดำ Matte Black ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว นอกจากนี้ยังมีกระจังหน้าคาร์บอนและชุดแต่งรอบคัน และยังมีพวงมาลัยแบบ Alcantara พร้อม Paddle Shift นะครับนี่คือการแต่งรถที่สอดคล้องกับสไตล์ของตัวรถ และขับเอกลักษณ์ของตัวรถให้ดูเด่นยิ่งขึ้น และนั่นคือเรื่องราวของอุปกรณ์ตกแต่ง M Performance ในวันนี้นะครับ หากท่านใดอยากดูรถคันจริงของ BMW สามสองศูนย์ ดี และ เอ็กซ์ ห้า ที่ผมได้กล่าวถึงไปนั้น สามารถไปดูได้ที่บูธ M Performance นะครับ ในงาน Motor Expo ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ แต่ถ้าหากคุณไม่สะดวกไป ก็สามารถไปดูได้ที่ผู้จำหน่าย BMW อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ แถมท้ายนิดนึงครับ ต้องขอกระซิบไว้ว่าในช่วงนี้ทาง BMW M Performance เนี่ยจัดการลดราคาอะไหล่ครั้งใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้ออลลอย ชุดแต่ง ลิ้นหน้า สปอยเลอร์ ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าลดลงมาก ตัวอย่างนะครับ ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเนี่ยจากเดิมที่เคยราคาประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท บางรุ่นเนี่ยลดเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท พร้อมกันนี้นะครับยังมีการรับประกันชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยสองปีไม่จำกัดระยะทางสำหรับวันนี้ผมพันสวัสดิ์ไพฑูรย์พงศ์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ